มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยพี่ มันเป็นอะไรที่แบบสุดๆอ่ะ มีที่เดียวอะพี่คริสตจักรไทย
สนุกมากเลยครับค่ายปีที่แล้วว่าสุดยอดสุดยอด ได้รับพระพรได้รับสิ่งดีๆจากพระเจ้าเยอะแยะพระเจ้าด้วยพระพรมาก และค่ายปีที่แล้วนะทั้งสนุกเด็กเยอะด้วยครับแถมมีของรางวัลดีๆเพียบเลย
พูดถึงการนมัสการในค่ายคริสตจักรไทยครั้งที่แล้วเหรอครับ ร่วมกันนมัสการเป็นร้อยๆ หลับตาแล้วผมยังเห็นภาพมันอยู่เลย คิดดูแล้วกัน หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ต้องที่คริสตจักรไทยที่เดียว
ค่ายครั้งที่แล้วอะค่ะก็สุดๆเลยค่ะพระเจ้า น่ารักมาก แล้วบุ๋มเป็นคนที่เพิ่งเชื่อใหม่ด้วยค่ะในการไปค่ายครั้งนั้นรู้สึกว่าได้รับพระพรมากค่ะ แล้วในพอกลับมาก็รู้สึกว่าเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณมากค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับค่ายครั้งนี้